แซวไอจีแทบแตกหลังอดีตบอยแบนด์ชื่อดังโยชินิมิตหรือโยชิซีควินปล่อยภาพสุดเซอร์ไพรส์ซบอกหนุ่มหล่อสายฝอ พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดสุดหวาน Happy Birthday mon amour ซึ่งแปลได้ว่าสุขสันต์วันเกิดที่รัก ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ฮือฮาไม่น้อยเลย ดูได้จากคอมเมนต์ที่มีทั้งเพื่อนสนิทอย่างพิชกาชัย และโฟสกลรัตน์เข้ามาแซวหนักมากว่า โอเคเปิดตัวและสุดๆ แถมยังมีเพื่อนในวงการอีกหลายคน และแฟนคลับอีกมากมาย ที่เข้ามากรี๊ดให้กับการเปิดตัวของโยชิ และที่ทำเอาหลายคนฮือฮาอีกเรื่องนึงก็คือ ยังมีคนไม่น้อยที่เพิ่งทราบว่าอดีตนักร้องหนุ่มชอบผู้ชาย ซึ่งก็เป็นไปตามที่เจ้าตัวบอกเล่าอยู่บ่อยๆว่า ปัจจุบันยังมีคนมาถามอยู่ตลอดว่าเป็นเกย์หรือเปล่า ซึ่งคาดว่าถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามเจ้าตัวจริงๆ ก็อาจจะไม่รู้ เพราะโยชิไม่เคย grand opening จริงจังผ่านสื่อเลยแถมยังมีข่าวเก่าๆในช่วงปี ห้าสี่ห้าห้า ที่เจ้าตัวออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ชอบผู้ชาย และยืนยันว่าแมนทั้งแท่ง หลังตกเป็นข่าวกับหนุ่มฝรั่ง และข่าวแอบควงพระเอกหนุ่มวิกสามพระรามสี่ ต่ายณัฐพลหม่ำข้าว แต่ด้วยปัจจุบันโลกนี้มันเปลี่ยนไปมากแล้ว ความรักไม่มีเพศ และไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันคือเพศไหน รักก็คือรักแต่การแจ้งเกิดเปิดตัวกับครอบครัวว่าตัวเองเป็นเกย์ โยชิได้เมาส์กับเพื่อนซีพิชกาชัย ในรายการห้าวเก้ง และในรายการเมาส์มอยกับพลอยหอประมาณว่าพ่อชอบบอกว่าโยหาแฟนหาผู้หญิงสวยๆมาให้พ่อดูตัวหน่อยนะ ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็กำลังคบกับแฟนหนุ่มคนนึง ซึ่งมี plan จะบินจากออสเตรเลียมาอยู่ที่เมืองไทยกับตัวเอง โยชิก็เลยคิดว่าจะหาทางบอกพ่อแม่ ซึ่งก็เตรียมกับพี่ชาย เพื่อให้พี่ชายช่วย support โดยคิดว่าจะเปิดในช่วงวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเก้า ปี เนื่องจากหมอดูบอกว่าเลข ยี่สิบเก้า เป็นเลขที่ดีแล้วพอถึงงานวันเกิดพ่อก็ถามโยชิว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน โยชิก็เลยบอกว่าป๊าเรื่องนั้นน่ะโยคงจะมีแฟนเป็นผู้หญิงให้พ่อไม่ได้ เพราะว่าโยชอบผู้ชาย คือตอนนั้นพ่อก็อึ้งแม่ก็ stun และพี่ชายก็พูดขึ้นมาว่าป๊าเขาก็รู้แหละ ไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นอะไร ทุกอย่างจบ ซึ่งพ่อไม่พูดอะไร แต่ขอแค่อย่าไปป่าวประกาศนะว่าเป็นเกย์ ส่วนแม่ขอว่าอย่ามีความรัก เพราะคนสมัยนั้นคิดว่าพวกเกย์มีความรักแล้วจะเป็นเอดส์ ซึ่งปัจจุบันโยชิอายุ สามสิบหก ปี และเพิ่งเปิดตัวแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส ที่ตอนนี้คาดว่าอาศัยอยู่ที่ แอล เอ สหรัฐอเมริกา ส่วนโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา เพราะทำงานอยู่ในเครือโรงแรม Oetker Collection แบรนด์ที่พักสุดหรูระดับโลก ที่ขึ้นชื่อว่าแต่ละแห่งล้วนเป็นที่พักระดับ หก ดาว ซึ่งในหน้า ไอ จี ของแฟนหนุ่มคนนี้ได้ตั้ง private แต่แนะนำตัวเองเอาไว้ว่า ไอ จี นี้คือตัวเขา การท่องเที่ยวและโรงแรมของเขาอย่างไรก็ดี ไว้รอโอกาสได้เจอโยชิ จะอัปเดตสถานะหัวใจของเจ้าตัวมาฝาก พร้อมทั้งถามให้ชัวร์ไปเลยว่าหนุ่มที่มาคว้าหัวใจคนนี้เขาเป็นใคร และไปพบรักกันได้ยังไง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ